สวัสดีครับผมเทปเองนะฮะวันนี้เนี่ยเรากลับมากับ map Project Smash กันอีกแล้วนะครับผมตอนนี้เนี่ย map มันก็ได้อัปเดตตัวคลาสใหม่เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะคลาสใหม่คือคลาสฮีโร่นะครับแล้วก็เป็นตัว tier B ตัวแรกด้วยนะครับผมราคา หมื่นเก้าพัน เองนะฮะไม่ได้แพงมากเนาะถ้าวัดจากตัวก่อนหน้านี้นะอันนี้มัน หมื่นแปดพัน นะครับเพิ่มมาพันเดียวก็ถือว่าถูกอยู่นะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมว่าจะมารีวิวเจ้าตัวฮีโร่แล้วก็จะเอาไปลง rank โชว์นะครับซึ่งพูดตรงๆเลยว่าจากที่ผมไปลองเล่นมาเนี่ย skill มันน่าจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากโฮมแลนเดอร์นะครับก็คือตัวที่กูกำลังแต่งตัวอยู่นี่แหละ <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาดูแอนิเมชันของมันก่อนแล้วกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นแอนิเมชันการยืนนะฮะยืนเนี่ยมันจะเป็นการลอยนะฮะไม่เชิงว่ายืนหรอกมันเป็นแอนิเมชันลอยอะถ้าเราเดินมันก็จะลอยไปข้างหน้าแบบช้าๆนะครับ ถ้าวิ่งมันก็จะลอยแบบเร็วนะฮะ ประมาณนี้นะฮะแอนิเมชันการเคลื่อนที่ของเขาต่อมาจะเป็นบล็อกนะครับ บล็อกก็จะเป็นการกอดอกอย่างนี้นะฮะซึ่งด้วยความที่มันกอดอกอย่างนี้แหละผมก็เลยคิดว่านี่น่าจะเป็นโฮมแลนเดอร์นะครับอ่ะต่อมาเป็น เอ็ม วัน นะครับผมตัวโฮมแลนเดอร์เนี่ยจะ เอ็ม วัน อย่างนี้นะครับ เป็น เอ็ม วัน แบบต่อยลงพื้นนะครับ ห้าฮิตเนาะ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับก็น่าจะเหมือนกับตัวปกตินะผมไม่รู้นะครับต่อมาจะเป็น skill นะครับ skill แรกจะเป็นเลเซอร์นะฮะ skill นี้เนี่ยใช้ได้สองแบบนะครับแบบแรกเนี่ยแนะนำให้ใช้ระยะประชิดนะครับ กดปุ๊บ มันก็จะชนคู่ต่อสู้แล้วก็ฉีดลำแสงตามออกไปนะฮะ damage เท่าไหร่ไม่รู้นะครับแต่ท่านี้เนี่ย บล็อกไม่ได้นะมันทะลุบล็อกนะครับต่อมาแบบที่สองนะครับแบบที่สองเราจะเป็นต้องใช้กลางอากาศเท่านั้นนะครับกดกระโดดแล้วกดหนึ่งมันจะฉีดออกไปเลยนะฮะมันจะไม่พุ่งนะครับอันนี้เอาไว้สแปมระยะไกลเนาะซึ่งแน่นอนฮะมันบล็อกไม่ได้นะครับทะลุบล็อกเหมือนกันแต่ว่าจะเป็น skill ที่สองนะครับเป็น Hero Rush นะครับ skill นี้เนี่ยจะเป็นการบินนะครับใช้ได้แค่แบบเดียวเนาะ มันจะเป็นการบินแล้วก็จับคู่ต่อสู้เหวี่ยงไปข้างหน้านะซึ่งท่านี้มันก็ทะลุบล็อกเหมือนกันนะครับบล็อกไม่ได้แต่มา skill ที่สามนะจะเป็นเอ่อ Hero Smash แล้วกันนะครับจะเป็นการต่อยออกไปข้างหน้านะซึ่งท่านี้ใช้ได้สองแบบนะครับแบบแรกจะเป็นต่อยออกไปอย่างนี้ ต่อย knockback นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยอู้แรงอยู่เนี่ยแล้วก็แน่นอนฮะ skill สามแม่งทะลุบล็อกเหมือนกันครับ <laughs> บล็อกไม่ได้อีกแล้วเชี่ยแถมระยะก็น่าจะประมาณนี้โดนมาวะโดนโอเคดอกละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะโอ้โกงอยู่นะท่านี้ต่อมาจะเป็นแบบที่สองนะครับแบบที่สองเนี่ยเราต้องอยู่กลางอากาศเท่านั้นนะฮะมันถึงจะใช้ได้กดกระโดดแล้วก็กด skill สามนะครับมันจะต่อยแบบ down slam เนาะซึ่งไอ้ตรงนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันต่อ combo ได้ไหมนะเพราะว่าตอนที่ผมเอาไปเล่น rank มาเนี่ย stun มันแทบจะไม่มีเลยนะครับคือ skill สามแม่งไม่มี stun เลยอะ ต่อยไปปุ๊บมัน down แล้วมันลุกขึ้นมาแบบรวดเร็วเลยเชี่ยอยู่ๆก็บล็อกแล้วก็สวนกูได้เฉยเลยอ่ะผมก็เลยไม่ค่อยกล้าใช้ต่อ combo เท่าไหร่แล้วนะครับไม่รู้ว่ามันจะเป็น nerf หรือไป buff อะไรมาอีกหรือเปล่านะอ๋ออีกอย่างหนึ่งนะฮะ skill สามแบบ down slam ก็บล็อกไม่ได้เหมือนกันนะครับทะลุบล็อกเนาะแต่ว่าจะเป็น skill ที่สี่นะครับท่านี้จะใช้ได้แค่แบบเดียวนะฮะเป็น skill พุ่งระยะประชิดนะครับไม่เชิงดิประมาณระยะมันอยู่ประมาณนี้นะครับ กดสี่ก็จะพุ่งอย่างนี้นะครับ พุ่งแล้วก็เตะแล้วก็จะกระเด็นถอยหลังกลับไปนะครับผม ซึ่งแน่นอนฮะท่านี้ต่อ combo ได้นะครับ แล้วก็บล็อกไม่ได้อีกแล้วนะครับ คือเอาง่ายๆ skill หนึ่ง สอง สาม สี่ มันเจาะบล็อกทุก skill เลยนะครับ นี่คือข้อดีของตัวฮีโร่นะ นั่นแหละ ตัวมันก็ประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวเราไปดู rank กันดีกว่าปะคือผมบอกไว้ก่อนนะว่าผมไม่รู้จะเล่นไหวหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเซิร์ฟมัน ping นะฮะ เนี่ยเข้ามา ping เอาเอาเอาไอเซิร์ฟมัน ping มึงหลอกกูหาพ่อไอเหี้ยแล้วตอนแรกกูออกเข้าเซิร์ฟบีสิบกว่ารอบ เจอแต่เซิร์ฟ ping ไอเชี่ยเจอตัวเหี้ยเลยนะทำเหี้ยอะไรเพื่อนหืมอืม คือพูดตรงๆนะตัวมันสแปมนะครับ ไม่ใช่ตัว combo อ่ะเดี๋ยวผม combo ให้ดูฮะอ้าวเหี้ยต่อยได้เฉย what the fuck เอ้ยหรือมันไป buff มาแล้ววะ ตอนที่กูเล่นตอนแรกมันไม่มี stun เลยนะ น่าจะไปแอบ buff มาแล้วมั้งเนี่ยทำอะไรเนี่ยเพื่อนหืมฮะอ๋อเคาน์เตอร์เชี่ยเรียบร้อยกู ยัง what the fuck เรียบร้อย เอาใหม่ดิ เออเหมือนเหมือนจะไป buff มาแล้วนะครับ ไปไหนล่ะน้องนี่ไงแม่ต้องขอบคุณคนดูจากคลิปที่เราจริงๆนะเขามาบอกผมนะครับว่าถ้าจะ down slam เนี่ยพี่ต้องหันหน้าลงอย่างนี้นะพี่ กูก็เพิ่งรู้แม่งกูก็โง่มาต้องนานในเชี่ยเอ้ยโอ้โหกูรู้มันจะเคาน์เตอร์ก็ยังจะต่อยต่ออยู่เนาะเทียบเนาะไม่เป็นไรตัวผมมันสแปมนะครับ ระยะนี้พุ่งใส่ปุ๊บเรียบร้อย free combo เอาไม่โดนไอ้เชี่ยชิบหาย โอ้โห โอ้โหโดนเลยกูทำอะไรเนี่ย เอ้าระวังโดนเองนะเพื่อนจะมาดักพี่อ่ะ อืม skill พี่มันบล็อกไม่ได้ เอ้าไม่โดนอีก นั่นแหละเคาน์เตอร์ไปเถอะ ทุ่มก็ให้อ่ะ เออเหมือนจะไป buff มาแล้วจริงด้วยเว้ย เรียบร้อยดิระยะนี้ skill เปิดสุดโหดอยู่ตรงนี้แล้วทุ่มก็ให้อ่ะ <laughs> นี่ไงใช่เรียบร้อยตาย เอาไม่ตาย knockback ใกล้เกินไม่เป็นไรกูรอ smash อัดหน้ามึงโอ้โหเมกาเกนวะเนี่ยอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เซิร์ฟเซิร์ฟญี่ปุ่นอ่ะไม่เป็นไรเล่นได้นะครับแต่ว่าถ้ามัน ping ผมจะเล่นแบบซูเปอร์ฮีโร่คนจะเป็นนะครับผมเดี๋ยวเล่นโชว์ว่าตัวมันเก่งยังไงเฮียเปิดมากูบินจับกู skill ต่อเฮียแม่งไม่โดนวะ smash อัดหน้าพุ่งไปฉีดต่อ <laughs> ตัวแม่งจะ bypass guard ทุกท่าทำเฮียอะไรก็ไม่รู้เจอสแปมจุดสี่อ่ะไม่เป็นไรเพื่อนกูรอท่าบินท่าเดียวสุดโหดมึงจะไปไหน ไม่เข้าใจเลยตัวแม่งจะบายพาสกาทุกท่าทำไมก็ไม่รู้อ่ะ อุ้ยเชี่ยเขาไม่สวนต่อแถมไม่มีเอ็นแลกด้วยนะท่านี้ แม่งทำอะไรเนี่ยเพื่อนทำอะไรเนี่ยเอาทำไมกูแดไม่ติดวะ ไม่เป็นไรโอ้เชี่ยไม่โดน เออมึงจะเล่นระยะกับกูจริงดิเพื่อน จะเล่นระยะกับพี่จริงหรอ อืมไม่โดนไอ้เชี่ยเอ้ย โอ้โหมันลืมมาพุ่งใกล้ไปแล้วรอท่าเดียวดีกว่า ฉีดโอ้ระยะมันประมาณนี้จะจำเอาไว้ พุ่งเรียบร้อย What the fuck พุ่งอีกรอบ smash อัดหน้าไม่โดนไอ้เหี้ยไม่เป็นไรถอยถอยกูสแปมกูสแปมในเมื่อ skill มันกัดแตกทุกท่า มึงจะ เอ็ม วันทำเหี้ยอะไรสัตว์ โอ้ยตัวแม่งปัญญาอ่อนยังไงไอ้เหี้ย โอ้ยต่อยโดนได้ไงน้องอ๋อบล็อกอยู่ นี่ไง อึ้ง อึ้ง อ๋อโดนปะวะ มึงขึ้นมามึงขึ้นมา มึงขึ้นมามึงขึ้นมา
I was hiding under your porch because I love you. Can I stay?
What the fuck green screen เซิร์ฟ ping โอ้ร้อยห้าสิบ ดีอะไรเฮีย เดี๋ยวผมว่าผมน่าจะเล่นแบบนี้แบบสุดท้ายแล้วนะฮะอย่างที่เห็นละเซิร์ฟมัน ping มันไม่ได้สนุกโอ้โหฮีโร่เหมือนกันว่ะ นายกับฉันใครจะ skill โหดกว่ากัน รู้ใช่ไหมว่าเราต้องโดดเล่นนะเพื่อนอืมกูบอกเลยกูไม่ เอ็ม วันกับมึงหรอก ไอฮีโร่จอมปลอม เฮ้ยเขาแม่งเหมือนจะบ้า เอ็ม วันว่ะ วัดตะกี้ทำอะไรอ่ะ อืมมึง เอ็ม วันไปเหอะ มึง เอ็ม วันไปเถอะโอ้ไม่โดน วายไม่โดนเหมือนกันว่ะ นี่ไง นี่ไงใครจะไปเล่น เอ็ม วันกับมึงวะ จ้อ เชี่ยท่านี้มึง เอ็นแหลกเยอะกดมั่วไม่ได้ เออมัน buff มาแล้วจริงด้วยแฮะตอนแรก เอ็ม แหลกมันไม่ได้เยอะขนาดนี้นะครับ stun ของมันอะน้อยมากเลยอะตอนแรก ตายป่ะวะ อาจจะตายได้เนี่ยถ้าผมไม่มี skill อะ เอ้าฉีดเขาไม่โดนผมตายแทนเลยวะ อืม เฮ้ยอะไรมึงอ่ะ อืม ต้องมานั่งระวังท่าบินมันเนี่ย ใช้ทำเชี่ยอะไรเอ็นแหลกเยอะโอ้โหแล้วต่อยไม่โดนอย่างเงี้ย เรียบร้อย มานี่ขอ combo ดิ ใช่ก็ไม่ไม่ตายไม่เป็นไรรอรอ ผมรอดัก อ๋ออุ้ยเอ็นแหลกเอ็นแหลกเอ็นแหลกไอ้เหี้ยน่ากลัวยิบหาย มันโดนกูได้ยังไงวะไอ้เหี้ยระยะ อะไรมึงล่ะมันเปิดมั่วไม่ได้ท่านี้อ่ะเพื่อนมึงต้องบินเปิดดีเนี่ยกดสองท่าสองหนึ่งสองหนึ่งอ่ะ basic combo ไอ้เหี้ย เอาไปไหนของมันวะ What the fuck โอ้โห skill มาไม่ทันอ่ะ กูชิบหาย กูจับไม่โดน โอ้โหฉีดโดนได้ยังไงวะไอ้เหี้ยระยะคนละทางเลยนะไอ้สัสผมรอผมรอท่าหนึ่งเอ้ยผมรอท่าสองไม่อยากไปเสี่ยง combo เขา ไปทางนู้น อืมสวย มึงตายเหอะโอ้แม่งแม่งไม่ยอมอ่ะ มันจะเอาให้สุดอะรอบนี้ผมว่าผมต้องใจเย็นตอนนี้วะเขาน่าจะ skill สี่พุ่ง โอ้โหเฮีย อยู่ไหนอะ เรียบร้อยเปล่าไม่ร้อยดิสัตว์ อ้าวเรียบร้อย อืมกูไม่ combo เฮียอย่างนั้นอะ กด basic combo สองหนึ่ง ตะกี้เขาพุ่งแบบว่านี่อ่าฮะเรียบร้อย มันเปิดมั่วไม่ได้พี่ชาย smash อัดหน้ามึงไงเฮียโอ้โหแม่งไม่ทัน กูก็บินอัดหน้ามึงต่อดี อืมกูโฮมไรเดอร์ฮีโร่แท้จริงไงสัตว์มึงเป็นใครเฮีย เรียบร้อย อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ โอ้ยชิบหาย เฮ้ยดีอยู่ว่าไม่มี skill อะไรมากมาย เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ ช่ออืมแม่งท่าอย่างเท่ ลงไปมึงอะ